สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านดูนะคะพบกับณะนิวอีกแล้วเนาะก็วันนี้จะมา vlog with friend นะคะมาคาเฟ่ที่สิงห์บุรีทุกคน โอเค ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะฮะอันนี้ผู้ร่วมชะตากรรมในวันนี้นะคะ คือนางจะพามาเลี้ยงไง <laughs> ถูกปะ
เลี้ยงค่ะ แต่ว่าต้องจ่ายตังค์เอง
เออ ร้านอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เลย อะไรวะ ธนาคารอะไรวะ บัวหลวงอะธนาคารกรุงเทพ อยู่ตรงข้ามนะจ๊ะ นี่ร้านนี้เลย ฟิลไป นี่นะจ๊ะหน้าร้านก็จะมีแอลกอฮอล์ที่ล้างมือนะคะ ก็หน้าร้านนะจ๊ะแบบนี้เลย คือเดือนนี้เป็นเดือนฮาโลวีนทุกคนเดือนตุลาคมนะจ๊ะก็จะเป็นแบบว่าตกแต่งแบบว่าเป็นแบบมีแบบน้องน้องผีนิดนึงนะคะ มีน้องค้างคาวนะคะ <laughs> ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราดูข้างในดีกว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะข้างในนะคะโอเคไปดีกว่าตกแต่งฮาโลวีนใดๆเนาะนี่มีที่ถ่ายรูปเก๋ๆตรงนี้ด้วยนะจ๊ะตรงนี้ด้วยเปิ๊บแบหน้าตาน่ากินมาก สวย <laughs> ตัวกินโกโก้เย็นหนึ่งเพื่อนสาวกินอะไร กาแฟหนึ่งแล้วก็จะมีบานอฟฟี่อันนี้เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรอันเนี้ย
ทาร์ตช็อกโกแลต
ทาช็อกโกแลตหนึ่งแล้วก็ชีสหน้าไหม้อีกหนึ่งสองคน ไม่อ้วนให้มันรู้ไป หมดแล้วหนึ่งอย่าง อันนี้อร่อยมาก เป็นบานอฟฟี่ อร่อยไหมเพื่อน
อร่อยมาก
อร่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวก็รอกินอันนี้ อันนี้ให้ต่อเลย ยังไงบ้าง อิ่มมาก ถ่ายรูปยิ่งกว่านะคะ โอเค วันนี้เราไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย